ส่องสายตาจนแขนขาลาหน่อย ฮอดบ่เห็นหน้าจ้อยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้อ ผู้เคยนั่งท่าเมื่อคืนหันมาอ้ายส่งยิ้มรอ จนน้ำตาไหลคลอ มื้อนี้น้อรออ้ายบ่เห็น
สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนนี้ที่สามแยกพระประแดงอาเขตนะครับพี่น้อง คนมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็น้องอุ๋งอิ๋งอาญานะครับ ช่วงนี้แค่เช็คซาวด์นะครับพี่น้อง เฮาก็ยังหลายปานนี้นะครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ส่งท้าย กทม. นะครับพี่น้อง ที่ผ่านๆ มากะคนอาญะคือเก่านะครับ บ่ว่าสิเป็นสามแยกบางบอน สนามธูปะเตมีย์ แล้วก็ตลาดรวยทรัพย์ เมื่อคืนนี้ก็เป็นสามแยกพระประแดงส่งท้าย กทม. รอบนี้กลับอีสานก็น่าสิอีกโดนอยู่นะครับพี่น้อง ที่สิได้ขึ้นมากทม. อีกนะครับ ผมเบิ่งในคลิปผู้ใดเนาะเพิ่นเว้าว่าน่าสิ 2 เดือนนี่นะครับ FC บ้านฮักทางกรุงเทพฯก็สิคิดฮอดหลายแท้ๆ ล่ะครับ ผมว่า เมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง ช่วงน้องอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์เนาะครับพี่น้อง เพิ่นร้องเพลงตั้งแต่สมัยเพิ่นประกวดตอนเป็นเด็กน้อยนักเรียนนะครับ ม่วนหลายนะครับพี่น้อง แต่เสียอย่างเดียวนะครับ เพลงมันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ เพิ่นก็ร้องอยู่หลายเพลงอยู่นะครับ โดนๆ เนาะได้ฟังเทื่อหนึ่งก็ม่วนครับพี่น้อง ยอมรับอีหลีว่าเด็กน้อยผู้นี้เก่งอีหลีครับ ผมว่ายังมีอีกหลายเพลงนะครับ ที่น้องอยากร้อง แต่เนื่องด้วยว่ามันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ น้องเลยจำกัดแค่เพลงที่บ่มีลิขสิทธิ์ที่น้องสิต้องร้องให้พี่น้องได้ฟังด้านหน้าเวที แล้วก็เพลงของเจ้าของนำนะครับ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนนี้ ความสามารถด้านหน้าเวทียังมีอีกเยอะนะครับ เหลือๆ เลยนะครับพี่น้อง น้องเก่งแบบนี้ก็บ่น่าแปลกใจนะครับพี่น้อง ว่าสิมีคนรุ่นใหม่หรือนักร้องรุ่นใหม่ๆ สิเข้าวงการหมอลำ สิเอาเป็นไอดอลนะครับ สำหรับน้องโซเฟียเองเพิ่นก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะครับ เป็นต้นแบบในการดำเนินเส้นทางชีวิตศิลปินหมอลำคือกันนะครับ อยากเป็นเหมือนพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ และตัวน้องเองก็ออกผลงานเพลงมาแล้วนะครับ สิเป็นให้ได้ไอดอลนะครับ ผลงานเพลงของน้องโซเฟียเพชรบ้านแพง แล้วก็อีกผู้หนึ่งนะครับพี่น้อง น้องฮักแพง คนนี้ก็มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลเพิ่นคือกันนะครับ เพิ่นก็มาสมัครหลังเวทีคือกันกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มากับแม่คือกันนะครับ แล้วก็มีต้นแบบคือพี่อุ๋งอิ๋ง น้องฮักแพงนี่ก็อายุน้อยกว่าน้องอุ๋งอิ๋ง 1 ปีนะครับ น้องฮักแพง 16 น้องอุ๋งอิ๋ง 17 นะครับ อายุส่ำนี้ก็ได้เป็นไอดอลของศิลปินแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับพี่น้อง คนนี้ก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอล แล้วก็น้องฮักแพงคือกันนะครับ เพิ่นก็อยากเดินตามรอย แล้วก็อยากเป็นศิลปินคือกันกับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็น้องฮักแพงนะครับ น้องจอย ชไมพร อายุ 23 ปีนะครับพี่น้อง มาจากร้อยเอ็ดคือกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังตกงานนะครับ เพิ่นอยู่กับน้าเพิ่นอยู่ที่ กทม. นะครับพี่น้อง คนนี้เอฟซีก็อยากให้บอสโจรับคือกันนะครับ ในคอมเมนต์นี่ก็บอกว่าให้บอสโจรับหลายคือกันนะครับ ให้ไปอยู่วงสาวน้อยสองนะครับ กับน้องฮักแพง และบอสโจเองเพิ่นก็ยังประกาศหาศิลปินเสริมทัพวงสาวน้อยสองอยู่ครับ ตัวผมเองก็คิดว่าบอสโจน่าสิรับนะครับพี่น้อง เอ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ที่วัดสองคอน ตำบลสูงเนิน อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ต่อด้วยไปวันที่ 6 นะครับพี่น้อง วัดบ้านห้วยซ้อ ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปให้กำลังใจอาหมวยน้อย แล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันได้นะครับ